และวันนี้นะครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีรายงานมานะฮะจากจิ้งจกตัวหนึ่งอยู่ในที่ประชุมครม.
มีจิ้งจกด้วยฮะ
ใช่ครับก็รายงานให้ทราบนะฮะว่าวันนี้ท่านนายกก็เป็นประธานนะครับมีรัฐมนตรีลาประชุมสองคนนะครับก็คือท่านศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคมและอาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษานะครับ ก่อนการประชุมครม.นะครับท่านนายกและก็ลุงป้อม รองนายก พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาลุงป๊อกนะครับรัฐมนตรีมหาดไทยได้เข้าไปพูดคุยกันในห้องรับรองตามปกตินะครับโดยมีรัฐมนตรีสลับกันเข้าไปหาบรรยากาศภายในห้องประชุมครม.ท่านนายกนะครับกับพลเอกประวิตรนั่งติดกันได้หันไปพูดคุยกันบ่อยครั้งนะครับทั้งคู่มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสดีวันนี้นะครับและก่อนเลิกประชุมครม.พลเอกประยุทธ์ยังได้เอามือไปจับมือของพลเอกประวิตรด้วยนะฮะไปจับมือเป็นคนที่เอื้อมไปจับมือพี่ป้อมนะครับ ในช่วงต้นการประชุมครม.พลเอกประยุทธ์ได้แจ้งต่อที่ประชุมว่าวันนี้ตัวเองรีบเพราะเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีภารกิจต้องไปสงขลานะครับไปตรวจดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมแต่ถ้าไม่ทันก็จะมอบให้พลเอกประวิตรเป็นประธานที่ประชุมครม.ต่อไปจากนั้นคุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกในฐานะผู้ประสานงานวิปรัฐบาลก็รายงานวาระการประชุมสภาที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคมว่ามีวาระอะไรบ้างก็ทำให้ท่านนายกได้พูดถึงเหตุการณ์สภาล่มที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในตอนนี้ฮะบอกว่าก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามีปัญหาอะไรก็ขอความร่วมมือทุกคนกันแล้วกันนะครับ นอกจากนี้ในระหว่างวาระที่คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีคลังได้รายงานเกี่ยวกับการดำเนินโครงการเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะครับพลเอกประยุทธ์ได้สอบถามคุณอาคมถึงความคืบหน้าเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐว่าเรียบร้อยดีไหม มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับคุณอาคมก็แจ้งว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการแก้ไขข้อมูลและลงทะเบียนตรวจสอบประวัติผู้ลงทะเบียนใหม่คาดว่าจะแล้วเสร็จช่วงมกราคมหรือกุมภาพันธ์ปีหน้าจากนั้นพลเอกประยุทธ์ได้พูดถึงการใช้งบกลางว่าขณะนี้เราใช้งบประมาณมหาศาลงบกลางใช้ไปเยอะต้องปรับงบเพื่อให้เพียงพอที่จะใช้ได้รัฐบาลอยู่อีกสามเดือน งบกลางก็ไม่ได้เหลือมากมายผมก็ใช้อย่างระมัดระวังอย่างเต็มที่นะฮะขีดเส้นไว้เลยนะครับ ท่านนายกบอกในที่ประชุมครม.นะฮะจิ้งจกเรารายงานมาชัดมากท่านนายกบอกว่ารัฐบาลอยู่อีกสามเดือนนะครับ
อืม
งบกลางก็ไม่ได้เหลืออะไรมากมายเราก็ใช้อย่างระมัดระวังเต็มที่ ก็อยู่ถึงมีนาคมท่านผู้ชมฮะ
ก็ครบเลย
ครบฮะครบวาระ
ครบ ครบวาระ
ครบวาระฮะเพราะจะครบวาระเนี่ยเอ่อยี่สิบสามมีนาคมนะฮะ
ใช่ครับ
อยู่จนครบวาระนะครับ นี่
นี่นะฮะ